สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 ครับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับครับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันแล้วนะครับ ครับเรามาเริ่มกันที่แผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะครับวันนี้ก็เช่นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่บริเวณประเทศลาวประเทศเวียดนามตอนบนและก็มีพายุโซนร้อนดานัสนะครับแถวชายฝั่งด้านตะวันออกของประเทศจีนครับ สำหรับเมฆนะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมพิมาวลีนะครับอันนี้ก็มีเมฆมากบริเวณภาคใต้ครับ ต่อกันที่เรดาร์นะครับเรดาร์สุราษฎร์การตรวจพบนะครับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแถวอันดามันนะครับชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะครับพังงากระบี่ตรังนะครับ สำหรับเรดาร์สทิงปลาครับฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับในทะเลอันดามันแล้วก็ชายฝั่งของ กระบี่ตรังนะครับ ก็ในบริเวณอ่าวไทยครับ ส่วนรายงานอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะครับ 35.5 ครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบ ต่ำสุดวันนี้นะครับ 23.4 อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ สำหรับรายงานฝน 24 ชั่วโมงนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ สูงสุดวัดได้ 29.0 ที่ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ กลับมาที่พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะครับ เพชรบุรีประจวบนะครับ 40% ของพื้นที่ส่วนชุมพรก็ 60% ของพื้นที่นะครับสุราษฎร์นะครับไปจนถึงนราธิวาสนะครับก็ 40% ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23 ถึง 26 นะครับอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง 31 ถึง 34 องศานะครับ คลื่นลมครับวันนี้ก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับห่างฝั่งก็มีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ตอนที่ขาดไม้7วันข้างหน้านะครับในช่วงที่9ถึง15 กรกฎาคมนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับ ในช่วงที่9ถึง15โอกาสเกิดฝนก็ 30-40% ตลอดช่วงครับ ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างครับนครปัตตานีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ในช่วง9ถึง15 กรกฎาคมโอกาสเกิดฝนก็ 30-40% ตลอดช่วงครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน